รอบรั้วปีศาจแดงกับช่วงกลางสัปดาห์ก่อนถึงเกมแดงเดือดนัดสำคัญของเอริค เทนฮากและลูกทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่จะต้องเจอกับลิเวอร์พูลใน เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายแน่นอนว่าข่าวดีที่ทำให้เด็กผีใจชื้นขึ้นมาได้บ้างคือภาพการซ้อมของทีมซึ่ง session ล่าสุดที่มีการปล่อยภาพออกมานั้นเหล่าบรรดาเพื่อนที่เจ็บไปนานต่างก็กลับมาลงซ้อมในสนามได้แล้วไม่ว่าจะเป็นอารอน วันบิซาก้าและก็เมสันเมาส์ทว่าเบื้องต้นแม้มีภาพการกลับมาซ้อมได้ก็จริงแต่รายละเอียดด้านในความพร้อมว่าจะสามารถเป็นทางเลือกให้เอริค เทนฮากใช้งานได้ทันทีในเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้เลยหรือไม่นั้นยังคงต้องมีการประเมินสถานการณ์ให้ละเอียดกันทั้งสองเคสโดยรายของวันบิซาก้านั้นไม่ได้รับใช้ทีมมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมหลังเกมที่เสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ส่วนเมสันเมาส์ลากยาวอาการมาตั้งแต่ช่วงปลายปีก่อนซึ่งเมสันเมาส์ถือว่าพลาดช่วยทีมไปมาถึง ยี่สิบเอ็ด นัดแล้วนับตั้งแต่บาดเจ็บรอบล่าสุดอัปเดตที่ชัดเจนกว่านี้เชื่อว่าจะมีในช่วงวันศุกร์ที่เอริค เทนฮากมีคิวจะต้อง press conference ก่อนเกมตามธรรมเนียมในส่วนการกลับมาของอารอน วานบิซาก้าถ้าหากสภาพร่างกายสมบูรณ์พอจะเป็นตัวเลือกใช้งานได้ก็มีคาดกันว่าเกมวันอาทิตย์นี้เราอาจได้เห็นการที่เอริค เทนฮากสลับฝั่งดาโลมาเป็นแบ็กซ้ายแล้วให้วันบิซาก้าเล่นทางขวาและนั่นอาจมีความหมายว่าวิกตอร์ ลินเดเลิฟอาจถูกพิจารณาในบทบาทของเซนเตอร์ตามถนัดเนื่องจากแม้เราจะเห็นกันว่าจอห์นนี่ อีแวนสามารถเข้าคู่กับราฟาเอล วารานในดีในระดับหนึ่งก็จริงแต่ข้อจำกัดเรื่องสภาพร่างกายตามประสานักฟุตบอลที่อายุเข้าสามกลางค่อนปลายกันแล้วยอมส่งผลกระทบแน่นอนในแง่ของการยืนระยะเพื่อรักษาระดับการเล่นที่มั่นคงได้ตลอดทั้งเกมอย่างตัวจอห์นนี่ อีแวนเองในหลายเกมหลังที่ได้ลงสนามก็จะเห็นนะครับว่าเขาไม่ได้ยืนระยะอยู่จนจบเกมไม่ว่าจะในเกมเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้และเอเวอร์ตันซึ่งมันก็เลยสะท้อนว่าถ้าสมมติวันบิซาก้ากลับมาได้แนวทางการปรับเปลี่ยนอาจเป็นการเอาลินเดเลิฟที่ค่อนข้างหนุ่มกว่าเข้ามายืนเซนเตอร์คู่กับใครคนใดคนหนึ่งระหว่างวาลาหรืออีแวนแต่ในตำแหน่งเซนเตอร์อาจจะมีตัวแปรในส่วนของแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ด้วยอีกคนหนึ่งเพราะรายของแม็กไกวร์เองก็มีแนวโน้มว่าอาจหายทันเกมแดงเดือดเพียงแต่ก็จะคล้ายๆกันคือยังไงก็ต้องรอการประเมินสุดท้ายอีกทีในเรื่องระดับความฟิตและสภาพร่างกายหลังเจ็บว่าอยู่ในระดับที่จะเล่นในระดับสูงได้เลยไหมส่วนเคสของลานมุนฮอยลุนเชื่อว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดโอกาสกลับมาในเกมแดงเดือดมีสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รอบวันที่ผ่านมาข่าวที่เป็นไฮไลท์ที่แฟนผีต่างสนใจตั้งแต่หัววันก็คือกรณีอามัดเดียโลมีการลบโพสต์ใน ไอ จี และบนทวิตเตอร์ออกไปจำนวนหนึ่งซึ่งมือดีตาดีเขาจับสังเกตได้ว่าโดยมากของโพสต์ที่ลบไปมันคือโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทบทั้งนั้นนำมาสู่คำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับอามัดเดียโลงานนี้มีปัญหารอยร้าวอะไรภายในหรือไม่ซึ่งในเวลาต่อมาจากแค่ลบก็มีการปิดบัญชีชั่วคราวไปเลยทั้งในสองแพลตฟอร์มออนไลน์ดังกล่าวจากนั้นตัวของอามัดเดียโลก็ไปไขคำตอบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันหมายความว่าอะไรโดยเจ้าตัวระบุว่ามันเป็นความตั้งใจหยุดทุกสิ่งที่เป็นโซเชียลมีเดียเพื่อโฟกัสไปที่ช่วงรอมฎอนหนึ่งเดือนเพราะนี่คือเดือนอันศักดิ์สิทธิ์ของเราและหลายสิ่งไม่ดีมาเกิดขึ้นในโลกออนไลน์ซะส่วนมากเราต้องหยุดความเกลียดชังและผมยืนยันว่าสิ่งที่ทำนั้นมันถูกต้อง ปัญหาไม่จบแค่คำอธิบายดังกล่าวนะครับ เพราะการที่เขาเลือกจะลบรูปในส่วนที่เกี่ยวข้องกับแค่เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันทำให้บางฝ่ายสงสัยว่างานนี้มีดราม่าอะไรในแคมป์ผีอีกหรือไม่ เพราะตัวของอามัดเดียโลเองก็แทบไม่ค่อยถูกเอริกเทนฮากใช้งานมากนัก แม้ว่าจะหายเจ็บกลับมาแล้วก็ตาม ซึ่งคนก็ล่ำลือกันไปว่าอาจเพราะได้โอกาสลงเล่นน้อยหรือเปล่าเลยทำให้ตัวเขารู้สึกว่าต้อง action อะไรออกมาบางอย่างแบบนั้น ซึ่งตรงนี้ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้นะครับ และอย่างที่อามัดบอกไว้ว่า เขาไม่ได้ทำสิ่งผิดอะไร เพราะแค่การลบโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับปีศาจแดงมันอาจไม่ได้มีนัยยะอะไรมากไปกว่าแค่การหยุดไม่ให้มีคอมเมนต์จากแวดวงการฟุตบอลที่ตามมาในโพสต์พวกนั้นก็ได้ ซึ่งก็ต้องติดตามสถานการณ์กันดูไปก่อน และเชื่อว่าใน press conference ศุกร์นี้น่าจะมีนักข่าวหยิบประเด็นไปถามเอริกเทนฮากแน่นอน ต่อกันที่เดอะไทม์ได้รายงานข่าวชิ้นหนึ่งที่มีความน่าสนใจ โดยเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสัญญาของเอริกเทนฮากหลักๆคือเรื่องสมมุติว่าถ้าวันนี้ปีศาจแดงตัดสินใจแยกทางกับกุนซือชาวดัตช์คนนี้ พวกเขาจะต้องจ่ายค่าชดเชยในจำนวนที่สูงมากกว่า สิบ ล้านปอนด์และถ้ารวมทีมงานของเอริกเทนฮากที่จะตามออกไปด้วย ตามที่เป็นกันมาในวงการนี้เท่ากับต้องใช้เงินจ้างออกในระดับสูงเกินกว่าตัวเลข สิบ ล้านปอนด์ปัญหาก็คือถ้าเซอร์จิมแรดคลิฟตัดสินใจแบบนั้น พวกเขาต้องเข้าใจว่าการปลดแล้วจ่ายค่าชดเชย เงินในส่วนนี้จะต้องถูกนำไปลงในบัญชีรายจ่ายในกฎการเงิน ถ้าหากไปนับกับที่ต้องใช้เงินจ้างแดนแอชเวิร์ธออกจากช่วงพักงานก็เชื่อว่าถ้าสองอย่างนี้เกิดขึ้นจริงเซอร์จิมแรดคลิฟอาจต้องใช้เงินในระดับเกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านปอนด์ขึ้นไป และมันก็เป็นคำถามนั่นแหละครับว่าปกติปัจจุบันบัญชีตามกฎการเงินของพวกเขาก็ปริ่มน้ำจะตายอยู่แล้ว ถ้าต้องใช้เงินกับส่วนโค้ชและทีมงานอีก มันก็ทำให้พวกเขาเดินงานยากมากขึ้นกว่าเดิมในตลาดหน้าร้อนนี้หรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันทางออกของปีศาจแดงไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับ เพราะสื่อต่างประเทศหลายแห่งต่างก็วิเคราะห์คล้ายกันว่า พวกเขามีผู้เล่นที่เป็นสินทรัพย์ราคาแพงให้พองถ่ายออกจากทีมได้ อย่างน้อยๆก็ สองถึงสาม คน ซึ่งก็ได้แก่ชื่อของเมสันกรีนวูดเจดอนซานโชและมาคัสแรชฟอร์ด โดยรายของซานโชนั้นล่าสุดบิลสื่อเยอรมันระบุเลยว่า ตัวนักเตะมีการพูดคุยกับคนใกล้ชิดว่า ไม่มีความคิดอยากย้ายกลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกเด็ดขาด ถ้าต้องกลับมาอยู่ในทีมที่นำโดยเอริกเทนฮากเพราะตัวเขานั้นเชื่อว่าสาเหตุที่เกิดความล้มเหลวในเส้นทางอาชีพของเขานั้นมาจากเอริกเทนฮากเป็นคนทำให้เกิดขึ้น ย้ำว่านี่คือเนื้อข่าวที่สื่ออ้างอิงแหล่งข่าวบุคคลใกล้ชิด ซึ่งมันก็ต้องมีการชั่งน้ำหนักข้อเท็จจริงกันด้วยนะครับ ขณะที่เมสันกรีนวูดข่าวล่าสุดคือเจ้าตัวเองก็ไม่ได้รู้สึกอยากกลับมาอังกฤษเพื่อเล่นฟุตบอลอาชีพที่นี่อีกแล้ว เนื่องจากเขามีความรู้สึกว่าชีวิตความเป็นอยู่ที่สเปนนั้นมีความสบายมากกว่าในแง่ความเป็นส่วนตัว และในแง่ที่สื่อไม่ได้ตามติดชีวิตเขาจนน่ารำคาญใจ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่ถ้าเขากลับมาเล่นที่อังกฤษ และจะเกิดขึ้นมากด้วย ถ้าเป็นในชุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมที่อยู่ใต้ความสนใจของแฟนบอลอยู่ตลอด แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะลงเอยเช่นนั้น พอรอบวันที่ผ่านมาสื่อสเปนอย่างมาก้าก็ระบุว่ารอบวันมานี้ตัวแทนเจรจาของปีศาจแดงในเคสเรื่องเมสันกรีนวูดนั้นไปปรากฏตัวที่กรุงมาดริดเชื่อว่าเป็นการไปเจรจากับทางเกตาเฟ่ต้นสังกัดที่ยืมกรีนวูดในตอนนี้ และเชื่อว่าเป็นการไปเพื่อเจรจาตัวเลขราคาที่ทางเกตาเฟ่สามารถจะสู้ไหวว่า พวกเขาพร้อมจ่ายเท่าไหร่เพื่อซื้อขาดกรีนวูดแต่เนื้อหาข่าวนั้นค่อนข้างบอกชัดว่าปีศาจแดงตั้งค่าตัวของกรีนวูดไว้ที่ สี่สิบสอง ล้านปอนด์ซึ่งแค่ตัวเลขนี้ก็ถือว่าเกินกำลังที่เกตาเฟ่จะจ่ายไว้อยู่แล้ว ขณะเดียวกันก็ยังมีในส่วนของจอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการกีฬาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนปัจจุบันและแมตต์ฮาร์กรีฟผู้อำนวยการฝ่ายเจรจาที่เดินทางไปพบกับเดโก้ผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรบาร์เซโลนาซึ่งเป็นที่เชื่อได้เหมือนกันว่าคือการไปเพื่อเจรจาเรื่องความสนใจที่บาร์ซ่ามีต่อตัวกรีนวูดและมีการ list รายชื่อดาวรุ่งน้ำดีจากลามาเซียเพื่อมาเป็นการแลกเปลี่ยนและอาจพ่วงเงินในจำนวนที่น้อยลงมาหน่อยตามการเฉลี่ยกับค่าตัวของนักเตะที่ปีศาจแดงสนใจจะสลับคู่เอามาส่วนอีกทีมที่ให้ความสนใจก็คือแอตเลติโกมาดริดและมีอีกบางสโมสรจากในประเทศตะวันออกกลางที่กระจับตามองสถานการณ์ของเมสันกรีนวูดอยู่ด้วยเช่นกันครับนอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นในส่วนของราสมุสฮอยลุนซึ่งตามรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้เผยเรื่องราวเกี่ยวกับที่ตัวกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กได้ไปให้สัมภาษณ์ไว้กับทาง United Stand ที่มีมาร์คโกรบิดอินฟลูเอนเซอร์ต่างประเทศสายปีศาจแดงโดยเนื้อหาระบุว่าการสัมภาษณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเมื่อราวต้นเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความเหมาะสมเพราะสาเหตุว่านี่คือสื่อที่มักรายงานในประเด็นขัดแย้งไม่เป็นผลดีต่อทีมมากนักและไม่ควรที่ผู้เล่นของทีมจะไปแสดงความร่วมมือกับสื่อประเภทนี้ที่มุ่งเน้นโจมตีทีมโดยข่าวดังกล่าวยังได้เผยด้วยว่ามีผู้เล่นบางคนในทีมที่รู้สึกไม่สบายใจและมีการพูดคุยอธิบายกับทางราสมุสฮอยลุนไปบ้างแล้วว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่ขณะเดียวกันมันก็มีคำถามว่าถ้าแบบนั้นสโมสรไม่ได้มีการบีบนักเตะก่อนเลยหรือว่าสามารถออกสื่อช่องใดได้บ้างและช่องใดไม่ได้บ้างเอาไว้ตั้งแต่แรกต่อมาแอนดี้มิเทนที่อีกหัวโขนเขาคือนักข่าวของ United We Stand ได้เปิดเผยว่าสมาชิกทีมบางคนมีการพูดคุยกับฮอยลุนจริงๆและในการสรุปก็ให้คำอธิบายว่าเพราะผู้เล่นส่วนใหญ่มักมีปัญหากับแนวทางสัมภาษณ์ของ United Stand กันจริงเลยมีความกังวลส่งมาถึงฮอยลุนไปด้วยโดยช่องดังกล่าวที่เป็นปัญหาถูกมองว่าสร้างขึ้นจากความคิดเชิงลบและไม่เป็นผลดีต่อตัวนักเตะทว่ามาร์คโกรบิดก็ออกมาแถลงโต้ผ่านช่องทางของเขาบนทวิตเตอร์โดยระบุว่าดูเหมือนความริษยาจะเบ่งบานในวันอาทิตย์ที่สดใสการสัมภาษณ์นั้นมันผ่านไปเป็นเดือนแล้วและทุกคนที่สโมสรต่างก็รับรู้มาตั้งแต่แรกผู้เล่นคนอื่นๆก็มีที่ออกงานสื่อเวลาอยู่ที่แคริงตันตอนนั้นเราก็อยู่ที่นั่นกันหมดและถ้ามันจะมีใครที่ต้องการหยุดไม่ให้เกิดขึ้นพวกเขาก็สามารถทำได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมาร์โกบิดยังได้ระบุด้วยว่าบางทีมันอาจเป็นเทคนิคเบี่ยงเบนความสนใจจากผู้เล่นบางคนเหล่านั้นหรือไม่พร้อมตั้งคำถามว่าคุณคิดว่าเพราะอะไรพวกเขาสองสามคนถึงไม่พอใจเพราะพวกเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่ดีพอหรือเปล่าทีนี้ต่อมาก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเนี่ยเป็นการสร้างเรื่องของทาง United We Stand หรือไม่โดยมาร์คโกรบิดก็บอกว่าเนื้อหาสัมภาษณ์มันไม่ได้มีอะไรเสียหายสักนิดลาดมุดแค่พูดเรื่องทั่วไปปกติและสำคัญกว่านั้นก่อนหน้าจะย้ายมาลาดมุดเขารู้จักเราอยู่แล้วว่าเป็นใครและรู้จัก United Stand ด้วยนอกจากนี้มาร์คโกรบิดก็ยังวิจารณ์เนื้อหาของ United We Stand ที่บอกว่าเขาเป็นสื่อสายวิจารณ์นักเตะแบบรุนแรงซึ่งโกบิดบอกว่าก็มันไม่ถูกต้องตรงไหนในเมื่อผู้เล่นทำผลงานได้ย่ำแย่เราก็ทำหน้าที่วิจารณ์ของเราผมเติบโตมาแบบนั้นว่ากันตรงๆมันไร้สาระมากเพราะทุกคนที่แคริงตันรับรู้ว่าเราสัมภาษณ์ฮอยลุนแต่รายงานบางแห่งทำอย่างกับเราไปลักพาตัวเขามานั่งให้สัมภาษณ์ผมไม่รู้นะบางทีผู้เล่นบางคนที่ถูกอ้างนั้นอาจอิจฉาไหมไม่รู้และไม่รู้ว่าที่จริงแล้วมันอาจไม่เป็นความจริงด้วยซ้ำสำหรับลาดมุนฮอยลุนยังมีข่าวในส่วนของโค้ชทีมชาติเดนมาร์กที่มั่นใจว่าฮอยลุนจะลงเล่นเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้ได้พร้อมบอกว่ามันคือสิ่งที่เราคาดหวังให้เกิดขึ้นเรามีการติดต่อกับทางยูไนเต็ดตลอดผมมีโอกาสพูดคุยกับเทนฮากด้วยและเราเข้าใจตรงกันว่าเราคาดหวังอยากเห็นลาดมุนฮอยลุนได้เล่นในวันนั้น